ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Birdy วันวันนี้จะมารีวิว CD เพลงนะครับ CD Audio อัลบั้ม The City of Love นะครับ เป็นอัลบั้มรวมเพลงแต่เอาดนตรีมาทำใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นค่าย Levi E นะครับ เนี่ยอ่านอ่านผิดในขออภัยด้วยนะครับ ค่ายนี้ค่ายนี้เขาทำเพลงแบบสบายๆของเขานะครับ เดินจากมุมซ้ายจะเขียนคำว่า ไม่ขออภัยไม่โฟกัสนะครับ The City of Love นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ จะมีคำว่า แล้วก็มีเมือง เป็นรูปเมืองนะครับ ท้องฟ้าสีฟ้านะครับ แล้วก็มี G M Grammy The City of Love จะเขียนว่า Enjoy twenty-four World Song from Tom ตึ๊ดๆประมาณนี้ครับ อันนี้ Level E นะครับ น่าจะเป็นค่ายที่เขาทำเพลงแนวสบายๆนะครับ เนี่ยค่ายเนี้ย แล้วมีคำเตือนภาษาอังกฤษ โลโก้รูปยิ้ม ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ็ม จี เอ นะครับ อัลบั้มนี้โฆษณาโดยสายการบินนกแอร์นะครับ ศิลปินมี ปั๊บโปเตโต้ นิวจิ๋ว รุสุพรุต พันวรการ โดนปกรณ์ลำ ไดโนฟิน เบิร์ดธงชัย เป็กออฟไอซ์ บีสุกฤษฎิ์ ลุลา และ ออฟปองศักดิ์ มีออฟปองศักดิ์สองที่นะครับ อันนี้เป็กออฟไอนะครับ อันนี้ออฟปองศักดิ์เดี่ยวนะครับ สันปกจะเป็นเลขรหัส CD นะครับ เลขรหัสของแผ่น CD นะครับ เดือนปีที่จำหน่าย สงวนลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็น จี เอ็ม Grammy The City of Love นะครับ มีนกแอร์ แล้วก็สอง CD นะครับ มีสองแผ่นนะครับ ข้างเหมือนกันนะครับ ข้างหลังเป็นรูปเมืองเหมือนกับปกด้านหน้านะครับ แล้วก็มีรายชื่อแผ่นหนึ่งแผ่นสองมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ให้ไปดูเอานะครับ อันนี้เลขรหัสแผ่นของ CD เหมือนเคยนะครับ สงวนลิขสิทธิ์ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด CD เพลงไทยจำนวน ยี่สิบสี่ เพลง วิธีใช้เพื่อฟัง วันผลิต วันผลิต หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำหน่าย ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายคือ จี เอ็ม Grammy และที่อยู่ของเขานะครับ แล้วก็ผู้ผลิต จี เอ็ม Grammy ด้วยนะครับ นี่บาร์โค้ด Compact Digital Audio แล้วก็ไปเที่ยวเว็บไซต์ ที เมมเบอร์ ดอท คอม จี เอ็ม Easy Loss โหลดเพลงก่อนโทรก็คือ ดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีเว็บไซต์ G M Member อีกทีนะครับ มี เอ็ม จี เอ ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นตรงกลางจะเป็นเครดิตผู้มีส่วนร่วมใครทำอัลบั้มนี้บ้างนะครับ ใครทำดนตรีใหม่ๆนะครับ อ่า แผ่นแรกจะเป็นสีฟ้านะครับ ชื่อ G M Grammy The City of Love เป็นสีดำนะครับ เหมือนกับปกหน้าแต่เป็นเป็นปริ้นนะครับ ไปไม่โฟกัส มีคำเตือนนะครับ แล้วก็มีคำเตือนภาษาอังกฤษ Level E Level E อ่านผิดยังไงขอไปค่ายอ่านไม่ออกนะครับ G M Grammy Compact Digital Audio เลขรหัสแผ่น CD แล้วก็เลข แล้วก็ เลขหนึ่งคือแผ่นที่หนึ่งนะครับ สภาพแผ่นก็มีรอยเยอะอยู่นะครับแต่ก็ฟังได้อยู่ครับ กำลังมีลากเกล็ดสีฟ้านะครับ แผ่นสองก็จะเป็นสีดำนะครับ ชื่อ ชื่อซิตี้จะเป็นสีฟ้านะครับ เหมือนเคยแต่แตกต่างตัวเลขนะครับ ภาพแผ่นก็มีรอยอยู่นะครับ อัลบั้มนี้โฆษณาโดยสายการบินนกแอร์นะครับ อันนี้จริงๆมีคูปองด้วยแต่ว่าเราทำตัดเองนะครับ เนี่ยมาพร้อมกับชื่ออัลบั้มของเขานะครับ อันนี้จะเป็นลิงโทน full song นะครับ การโหลดเพลงนะครับ ว่าวิธีการโหลดมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อเพลงว่าใครคนแต่งเพลงทำนองเรียบเรียงเพลงนี้นะครับ ใครเรียบเรียงใหม่นะครับ จะสังเกตว่าทุกเพลงเรียบเรียงใหม่ทำเป็นดนตรีแบบสบายๆฟังชิวๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็น Digipack นะครับ ก็จบไปแล้วกับการรีวิว CD Audio ชุดนี้นะครับ เออลืมไปมีเนื่องจากรีวิวเพราะว่ามีคนขอใน Messenger ส่วนตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเมื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่รับชมขอบสวัสดีครับ